ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะเมื่อวานน้องนางกับน้องไอเนี่ยพาไปดำน้ำที่เกาะยักษ์ใหญ่กันแล้ววันนี้พาไปดำน้ำอีกหนึ่งที่ที่เกาะยักษ์เล็กนะคะที่นี่เนี่ยได้สัมผัสปลานิโมอย่างใกล้ๆเลยด้วยนะคะแล้วก็ได้ชมปะการังหลากสีเลยนะ
ครับ ครับ นะครับจะแหมสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เรานะคะพาคุณผู้ชมไปดำน้ำดูปะการังกันที่เกาะยักษ์ใหญ่กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็มาถึงเกาะยักษ์เล็ก
ใช่ก็อยู่ติดๆกันนี่แหละ ซึ่งตรงเกาะยักษ์เล็กตรงนี้นะคะ ก็ยังคงมีปะการัง
ค่ะ
ที่สวยงามเหมือนกันให้ได้ชม
แล้วก็หมู่ปลาน้อยใหญ่นะคะ ให้เราได้ดำไปดูความสวยงามกัน
ความแตกต่างของเกาะยักษ์เล็กและเกาะยักษ์ใหญ่จะต่างกันตรงที่เกาะยักษ์เล็กมีน้ำตื้นและใสกว่าเกาะยักษ์ใหญ่ เกาะมีขนาดเล็กกว่าทำให้เห็นฝูงปลาปะการังและดอกไม้ทะเลได้อย่างชัดเจนค่ะ
เจออะไรบ้าง
อะไรมีปะการังมีปลา เยอะแยะมากมายอยู่ข้างใต้น้ำนะคะ ต้องไปดูเอง จริงๆต้องดำลงไปดูเองนะ
นอกจากนี้แล้วยังมีฝูงปลาน้อยใหญ่หลากหลายสีสันให้ได้ชมกัน ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นนั่นก็คือ บรรดาปลาการ์ตูนที่กำลังว่ายน้ำอย่างน่ารัก แต่ที่เกาะยักษ์เล็กแห่งนี้ไม่ใช่สายพันธุ์นีโม่สีส้มขาวค่ะ แต่เป็นสายพันธุ์อินเดียนแดง ลำตัวมีสีเนื้ออมเหลืองทองอมชมพู อาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล เพราะดอกไม้ทะเลจะสามารถปกป้องปลาการ์ตูนได้ เนื่องจากดอกไม้ทะเลจะมีพิษกับปลาทุกชนิด ยกเว้นแต่ปลาการ์ตูนเท่านั้น พบเห็นได้ตามแนวปะการังทางฝั่งอ่าวไทย ปลาการ์ตูนจะมีทั้งหมดประมาณ 28 ชนิด ซึ่งในประเทศไทยของเราพบเพียง 7 ชนิดเท่านั้นค่ะ และมีความน่ารักความสวยงามแตกต่างกันออกไป หากใครมาเกาะยักษ์ใหญ่แล้วก็ต้องแวะมาเกาะยักษ์เล็ก เพราะความงามของทั้งสองเกาะกินกันไม่ลงเลยละค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังเหลืออีกหนึ่งเกาะที่นี่แหละเมืองไทยจะพาไปชมความงามของหาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีฟ้า ที่ต้องขอบอกว่าสวยงามไม่แพ้กับสองเกาะที่นำเสนอมาเลยละค่ะ รับรองว่าทริปนี้จุใจเต็มอิ่มอย่างแน่นอน